สวัสดีค่ะ แฟนวอลเลย์บอลทุกๆท่านนะคะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งเรื่อง update อาการบาดเจ็บของแนนและเพียวนะคะ ล่าสุดนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล ได้ update อาการบาดเจ็บของเพียวอัจฉราพรคงยศ นักตบหัวเสา และแนนทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็ว โดยนายสมพรเปิดเผยว่า ทัดดาวอาการป่วยดีขึ้นทุกอย่างปกติ ตอนนี้เหลือแต่การเพิ่มกล้ามเนื้อให้ร่างกายฟื้นขึ้น และเชื่อว่าคงกลับมาซ้อมได้ปกติในช่วงเดือนหน้า ส่วนเพียวอัจฉราพรก่อนเดินทางไปแข่ง Avc คัพ 2022 มีอาการเจ็บที่นิ้วเท้า พอไปตรวจอย่างละเอียดพบว่ามีอาการปวดบวม ทางโค้ชจึงตัดสินใจไม่ให้ไป ให้อยู่กายภาพเพื่อให้ร่างกายหายดี และกลับมาเล่นได้ปกติ ตอนนี้อาการดังกล่าวก็แทบจะปกติแล้ว คิดว่าเมื่อทีมกลับมาจากฟิลิปปินส์ก็จะกลับมาซ้อมกับทีมได้อีกค่ะ ถ้าทางสมาคมมีข่าว update เรื่องสุขภาพของแนนและเพียวอีก จะมาแจ้งให้ทราบอีกนะคะ